เศรษฐา เผยยังตั้งคณะรัฐมนตรีไม่เสร็จในอาทิตย์นี้ แต่มีความคืบหน้าไปมาก เชื่อมั่นในการทำงานของทีมของพรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีกล่าวเปิดใจภายหลังการรับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีว่ารู้สึกปราบปลอลื้มในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากนี้ไปตนเองมีความพร้อมในการบริหารประเทศพร้อมจะขับเคลื่อนให้เต็มที่ แต่อย่าลืมว่าเราเป็นรัฐบาลผสมมีหลายพรรคการเมืองจึงต้องพูดคุยนโยบายและให้เกียรติกัน ซึ่งจะต้องมาหารือร่วมกันเพื่อจัดคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ภายในอาทิตย์นี้ก็ยังไม่เรียบร้อย ตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นอยู่ระหว่างการเจรจาพูดคุยกัน แต่มีคณะทำงานและเจรจาปัจจุบันนี้มีความคืบหน้าไปมากและเป็นไปในทิศทางที่ดี นายเศรษฐา ยังย้ำว่าพรรคเพื่อไทยเราทำงานเป็นทีม ไม่จำเป็นต้องเลือกรัฐมนตรีเอง ต้องให้เกียรติพรรคร่วม นายเศรษฐายังกล่าวด้วยว่านายอนุทิน ชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยังมาสวมกอดแสดงความยินดี ให้พูดคุยกันเพราะรู้จักกันมานาน เพราะการเลือกตั้งได้ผ่านไปแล้วขอโทษในสิ่งที่ผ่านมากันไปแล้ว รวมไปถึงได้ถอนฟ้อง ซึ่งนายอนุทินเข้าใจทุกอย่างพร้อมสนับสนุนตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้ต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ขับเคลื่อนประเทศไปในทุกมิติและมีหลายอย่างที่ต้องทำ โดยเฉพาะดิจิตอลวอลเล็ตเป็นนโยบายเฉพาะซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล หากพร้อมจะทำงานทันทีพร้อมกันนี้เมื่อผู้สื่อข่าวขอให้นายเศรษฐาเตือนประชาชน จากกรณีที่มีการแอบอ้างสร้างแอปดิจิทัลวอลเล็ตที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ นายเศรษฐากล่าวว่าตนเองยังไม่เห็นแอปดังกล่าว แต่ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้เกิดขึ้น เพราะยังไม่ได้ดำเนินการ ส่วนครอบครัวยังยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยส่วนตัวหรือให้กำลังใจกัน เพราะเป็นช่วงวุ่นวาย พิธีการวันนี้ก็ไม่คุ้นชินแอบประหม่าตั้งใจมีให้พิธีแต่งตั้งผ่านไปด้วยดีก่อน แล้ววันนี้ยังไม่คุ้นชินคำว่านายกรัฐมนตรี ส่วนจะเข้าทำงานทำเนียบวันไหนรอถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนและต้องให้เกียรติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา